นนทรีป่า ต้นไม้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าอุดมไปด้วยไม้มีค่า และได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าชุกชุม และมีพืชพันธุ์ไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติจำนวนมาก โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ป่าสงวนแควระบมสียัด และป่าเขาอ่างฤาไน ซึ่งเป็นแหล่งรวมพันธุกรรมของป่าไม้ที่สำคัญของประเทศ พันธุ์ไม้เด่นของจังหวัด ซึ่งพบอยู่ในป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ อาทิ ตะแบกใหญ่ มะค่าโมง ตะเคียนทอง พิกุลป่า และที่สำคัญจัดเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด คือนนทรีป่า นนทรีป่า เป็นพันธุ์ไม้ใบ มีชื่อพื้นถิ่น เช่น กางรุ้ง ราง อาราง อินทรีเป็นต้น นนทรีเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านกว้าง จัดเป็นไม้ผลัดใบ สูง 10-30 เมตร เปลือกสีเทา ตามกิ่งและยอดอ่อน มีสีน้ำตาลแดงอยู่ทั่วไป เรือนยอดเป็นรูปร่ม ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น คล้ายใบหางนกยูงหรือใบกระถิน แต่ใบย่อยโตกว่าและเป็นมัน มีช่อดอกสั้น ช่อดอกออกที่ปลายกิ่ง เป็นช่อใหญ่บ้างเล็กบ้าง ดอกเป็นทรงเจดีย์ ยาว 20-40 เซนติเมตร แต่บริเวณก้านช่อ และก้านที่ติดกับกลีบหุ้มดอกด้านนอก มักมีขนสีน้ำตาลเหลือบสีแดงสนิม กลีบดอกชั้นในมีสีเหลืองสดสวยงามมาก ฝักเป็นรูปคล้ายโล่ แบนรี ปลายและโคนสอบแหลมสีน้ำตาลแดง เมื่อแก่จะเป็นสีดำ หนึ่งฝักมี 1-4 เมล็ด ออกดอกระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม นิยมปลูกทั่วประเทศ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด นนทรีป่ามีประโยชน์ เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือน ทำเครื่องใช้ต่างๆ นอกจากนี้ เปลือกที่มีรสฝาด ใช้เป็นยาขับลม แก้ท้องร่วง และแก้ปากเปื่อย